สุขโข ปุญญสะ อุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้
พระเกจิมาเป็นผู้อุปถัมภ์ โยมคนนี้ไปหาหลวงปู่พัดไปกราบหลวงปู่ให้หลวงปู่ดูให้ว่ามณฑปเนี้ยจะเสร็จไหมหลวงปู่พัดทำน้ำมนต์บอกก็โยมคนนั้นไอเหรียญมึงไปทำเลยยังไงก็เสร็จเราเป็นพระ มีหน้าที่ปิดทางบาปโยมพูดแล้วขนลุกไฟไหม้โบสถ์ที่หลวงปู่มีหลวงปู่จำหน่ายได้ให้ญาติโยมบูชาได้เพราะหลวงปู่มีประสบการณ์รอดแล้วหลวงปู่โบสถ์เรารอดแล้วท่านเป็นพระวาจาสิทธิ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทางรายการที่เราจะได้นำเสนอเรื่องราวของครูบาอาจารย์ ปฏิปทาปาฏิหาริย์และวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศครับ วันนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาอยู่ที่วัดหางน้ำอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งในสถานที่แห่งนี้ก็กำลังจะสร้างศาสนสถานที่สำคัญภายในวัดนั่นก็คืออุโบสถนั่นเองนะครับและอุโบสถหลังนี้เป็นรูปทรงอย่างไรเกี่ยวข้องอะไรที่เราพาทุกท่านมาเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันครับวันนี้ผมได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหานพพลโกวิโทเจ้าอาวาสวัดหางน้ำนะครับท่านเมตตามาสนทนาธรรมในรายการแล้วก็พูดคุยบอกกล่าวเล่าถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่พัดหรือว่าท่านพระครูนิวิตปุญญากรเจ้าอาวาสวัดห้วยด้วนหรือว่าวัดทานทหารที่ทุกท่านรู้จักกันอย่างดีนั่นเองครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราในรายการแล้วไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสการด้วยความเคารพครับอาจารย์ครับ
เจริญพรโยม
วันนี้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมดูการก่อสร้างอุโบสถวัดหางน้ำนะครับอาจารย์
เจริญพร
ครับทางรายการก็ต้องกราบขอความเมตตาพระอาจารย์ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่พัดที่พระอาจารย์ได้เป็นศิษย์ใกล้ชิดแล้วก็เรื่องราวการสร้างอุโบสถหลังนี้ว่ามีความพิเศษอย่างไรบ้างแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับพระอาจารย์ผมขอกราบเรียนถามนิดนึงว่าความเป็นมาหรือว่าจุดเริ่มต้นในการที่พระอาจารย์ได้มาทำหน้าที่ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดหางน้ำนี้เริ่มขึ้นได้อย่างไรครับอาจารย์ครับ
เดิมที อาตมา เป็นผู้ช่วยเจ้าวาด
ครับ
อยู่ที่วัดหนองหลวง วัดหนองหลวงอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งห่างจากเนี่ยประมาณ12 กิโล ได้ ทำการบูรณะอุโบสถหลวงพ่อเดิมตั้งแต่ปีที่หลวงพ่อเดิมสร้างก็ปี 2487 ปีนั้นน่าจะเป็นปี
ครับ ครับ
2553 54 ปี 2554 ครับอยู่ที่วัดหนองหลวง
ตอนที่พระอาจารย์อยู่ที่วัดหนองหลวง ครับ
ได้สร้างบูรณะ อุโบสถหลวงพ่อเดิม แล้วก็บูรณะศาลาการประเรียนวัดหนองหลวง
ครับ
ปี 2559 ได้ฉลอง
อืม
ได้ทำคือ1 ปีแล้วพอดีมีเพื่อนอยู่ที่บ้านหางน้ำเห็นว่าเราทำการบูรณะทั้งโบสถ์ทั้งศาลาจนสำเร็จแล้วที่หนองหลวงเนี่ย
อืมครับ ครับ
มีเพื่อนอยู่ที่บ้านหางน้ำก็ไปเกริ่น เหมือนแบบไปจีบมาก่อนจะเอามาช่วยสร้างอุโบสถแล้วก็มีโยมท่านหนึ่งคือคุณนิรันดร์ศรีพึ่ง
<chuckles> ครับ
นะได้
อืม
ไปทาบทามเนาะไปนิมนต์ ไปคุยไปสนทนากันก่อนก็ดูใจกันก่อนนะก่อนที่จะมานี่ก็เราก็คิดว่าเอ๊ะถ้ามาแล้วมันจะสร้างเราจะสร้างเสร็จหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ครับ อืม ครับ
นะไม่รู้ว่า เราจะทำได้หรือเปล่า
คืออันนั้นเป็นการบูรณะอุโบสถของหลวงพ่อเดิมแต่ถ้ามาที่วัดหางน้ำคือสร้างใหม่ทั้งหลังเลย
ครับ คือสร้างใหม่ทั้งหลัง
ครับ
ซึ่งเรายังไม่มีโอกาสที่จะได้ทำแต่ก็คิดไว้ในใจว่ามันครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา
อื
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ม ครับ
ที่เราเป็นพระหนุ่มคิดอยู่หลายวัน
อืม
เลยตัดสินใจแต่ยังไม่กล้ามานะ
ครับ
คือแบบเหมือนเหยียบเรือสองแคม
ครับ
คืออยู่ทั้งหนองหลวงอยู่ทั้งหางน้ำอาจจะมาดีไม่มาดีเพราะเราไม่รู้จักโยมที่นี่
จะมาดีไม่มาดี ครับ
ไม่รู้จักโยมก็คือรู้จักแค่สองคนแค่นั้นแหละที่ไปนิมนต์อ่ะไปชวนมา
ครับ
ก็เลยรับปากไว้ว่า เดี๋ยวปี 2561
อืม
เดี๋ยวถมให้กับโยมถมที่ก็เรียบร้อยโยมก็ถมที่ตั้งแต่ 2558 มั้งถมที่สร้างอุโบสถ
ครับ
พอ มาแล้วก็เจอโยมคนนั้นคนนี้บ้างเนาะตอนนั้นก็ยังไม่รู้จักก็โยมก็ให้การต้อนรับดีโยมที่ไหนนะให้การต้อนรับเราก็เริ่มมั่นใจแล้ว
ครับ อืม
คือปี 61 เนี่ยได้วางศิลาฤกษ์
ครับ
แต่ยังไม่มา ต้นปีนี้ยังไม่มา
อืม
พอมากลางปีพาพระมาจำพรรษากลางปีแต่โบสถ์ยังไม่ได้สร้าง
อืม
ระวางศิลาฤกษ์ไว้ก่อนโบสถ์ยังไม่ได้สร้างแต่นึกไว้ว่า
ครับ
โบสถ์หลังนี้ใช้งบประมาณทั้งหมด15 ล้าน
จากการคำนวณคร่าวๆนะ
คำนวณคร่าวๆ
ครับ
คือ15 ล้านถ้าอย่างน้อยเราหาเงินได้ปีละ1,500,000 บาทจะใช้เวลาการสร้าง10 ปี
โอ้โฮตอนนั้นพระอาจารย์เห็นตัวเลขจากการคำนวณแล้วเนี่ยมีวิตกอะไรบ้างไหมครับ
วิตกคิด
<chuckles> 15 ล้าน
อยู่ว่าเราจะต้องหา พระเกจิมาเป็นผู้อุปถัมภ์
อืม
ถ้าเราทำรูปเดียวไม่ได้
ครับอาศัยบารมีท่าน
อาศัยบารมีท่าน
ครับ
คือต้องย้อนกลับมาอีกหน่อยนึงว่า ปลายปี60เนี่ยขออนุญาตหลวงปู่พัฒน์
อืม
พระครูนิวิตปุญญากรหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยนะ
ครับ
วัดห้วยด้วน หลวงปู่ผมขออนุญาตหลวงปู่เนี่ยทำมีดสัก450ด้ามเป็นมีดหมอรุ่นวชิราวุธ จะวางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถ
อืม ตอนที่บอกว่าพระอาจารย์บอกว่ามาวางศิลาฤกษ์ก่อนที่จะมาอยู่
ก่อนที่จะมาอยู่
ครับก็ไปขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน
ปี 6ใช่ตอนนั้นหลวงปู่ยังไม่ดัง
ครับ อืม
หลวงปู่ยังไม่ดังแต่มีดหลวงปู่ขายได้นะ
ครับ
มีหลวงปู่จำหน่ายได้ให้ญาติโยมบูชาได้เพราะหลวงปู่มีประสบการณ์ตอนที่ไฟไหม้โบสถ์
อืม ครับ
ไฟไหม้โบสถ์ที่หลวงปู่แล้วก็หลวงปู่เอามีดมา เปิดให้บูชาเพื่อเอาเงินบูรณะโบสถ์
ครับ
ทีนี้เราดูกระแสแล้วว่ามีดหลวงปู่เนี่ยเปิดให้บูชาได้
อืม
เงินก้อนแรกที่ได้การวางศิลาฤกษ์คือเงินจากให้เปิดให้บูชามีดหมอ
โอ้ครับอืม
รุ่นนี้ ให้หลวงปู่เป็นผู้ถวายเลย100,000 บาท
โอ้
แล้วขอกราบอาราธนาหลวงปู่พัดของเราเนี่ยนะกราบอาราธนาหลวงปู่พัด
ครับ
เป็นประธาน สร้างอุโบสถวัดหางน้ำหลวงปู่ก็
โอ้ท่านว่ายังไงบ้างครับ
มันจะไหวหรือมหาอย่างเงี้ย
<laughs>
ไหวสิท่านหลวงปู่หลวงปู่ต้องเป็นต้น
ครับ อืมครับ
เป็นต้นเป็นประธานเดี๋ยวพวกผมจะเป็นกิ่งเป็นก้านเป็นสาขาเอง
อืมครับ
ทีนี้ก็ได้รับการอุปถัมภ์จากหลวงปู่พัด
โอ้สาธุ
นะหลวงปู่เป็นผู้อุปถัมภ์
ครับ
และเป็นการเผยแผ่บารมีหลวงปู่ มาสร้างอุโบสถหลังแรกที่อยู่ด้านนอกวัด
อืม
เป็นการเผยแผ่บารมีนอกจากวัดห้วยด้วนก็มามีวัดหางน้ำ
ครับ ครับ
นะเริ่มเผยแผ่บารมีตอนนั้นหลวงปู่ยังก็แข็งแรงนะคือมารถธรรมดา
ครับ ถือว่าวัดหางน้ำเป็นอุโบสถที่พระเดชพระคุณหลวงปู่พัดท่านอุปถัมภ์หลังจากวัดห้วยด้วนเป็นวัดแรก
วัดแรกเลย
ถูกไหมฮะ ถูกไหมย้อนไปสักนิดหนึ่งครับอาจารย์ว่าก่อนที่พระอาจารย์จะไปกราบขอทำมีดจากพระเดชพระคุณหลวงปู่พระอาจารย์รู้จักหลวงปู่หรือว่าได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์ยังไงบ้างครับจุดเริ่มต้น
วัดแรก ตอนนั้นยังไม่รู้จักกันสนิทมากถึงปัจจุบันนี้
อืมครับ
คือถ้าเรามีงานที่หนองหลวงเนี่ยจัดพิธีพุทธาภิเษกที่หนองหลวงเนี่ยก็จะนิมนต์หลวงปู่ทุกครั้ง
ครับ
แต่เรายังไม่มีความสนิทสนมเหมือนปัจจุบันนี้
อืมก็คือรู้จักว่าท่านเป็นพระเกจิในจังหวัดนครสวรรค์
ใช่
แล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานไปกราบท่านอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่
จนกระทั่งมีเหตุในการสร้างอุโบสถวัดหางน้ำ
เคยได้ยินชื่อหลวงปู่ ที่โยมคณะกรรมการวัดหนองหลวงเคยเล่าให้ฟังสมัยสร้างมณฑปหลวงพ่อเดิม
อ๋อยุคนู้นเลย
ยุคนั้นคือสร้างมณฑปหลวงพ่อเดิมเนี่ยปี 2540
อืมโอ้
ได้ยินเสียงได้ยินชื่อหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะได้ยินติดหูคือว่า
อืม
ครั้งนั้นเนี่ยเขาจะสร้างมณฑปหลวงพ่อเดิม
ครับ
ซึ่งวัดหนองหลวงตอนนั้น เหมือนแบบมันก็ไม่ค่อยมีเงิน
อืม
ไม่ค่อยมีโยมคนนี้ไปหาหลวงปู่พัดไปกราบหลวงปู่
ครับ
ให้หลวงปู่ดูให้ว่ามณฑปเนี้ยจะเสร็จไหม
ท่านว่ายังไงฮะ
หลวงปู่พัดทำน้ำมนต์ทำน้ำมนต์ บอกก็โยมคนนั้นไอเหรียญมึงไปทำเลยยังไงก็เสร็จ
โอ้โหท่านเปล่งวาจาออกมาอย่างนี้เลยอาจารย์
ยังไงก็สำเร็จ ใช่เปล่งวาจามาอย่างนี้เลย
อืมครับ
ท่านเป็นพระวาจาสิทธิ์
ครับ
หลวงปู่นี่ประสบการณ์ที่เราเคยเจอที่เกี่ยวกับวัดหนองหลวงที่เคยได้ยินชื่อทั้งๆที่ไม่เคยเห็นตัวนะ
ช่วงนั้นที่พระอาจารย์ได้รู้จักท่าน
ใช่ใช่
ครับตัดมาหลังจากที่พระอาจารย์ได้รู้จักและขออนุญาตสร้างมีดจนกระทั่งถึงขั้นตอนที่หลวงปู่ท่านเมตตาอุปถัมภ์ พระอาจารย์เริ่มการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ต่อจากนั้นยังไงบ้างครับ
หลังจากวางศิลาฤกษ์ไป จนถึงปลายเดือนตุลาคมปี 61เราได้ช่างมาเขียนแผนผังเขียนแบบใหม่
ครับ
ปลายเดือนตุลาคมนี่เริ่มตอกเสาเข็มแล้ว เริ่มตอกเสาเข็มแล้วปี
อืม
วันที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณวันที่10พฤศจิกายน
10 พฤศจิกา
หลวงปู่พัดได้เมตตาเดินทาง มาเจิมเสาเข็มที่จุดใต้ฐานพระประธานทั้งหมด9ต้น
โอ้ครับ
มาเจิมผูกผ้าสามสีเขียนแผ่นทองประกอบพิธีตอกเสาเข็ม วันที่ 10พฤศจิกายนปี 61หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำสร้างอุโบสถมา
อืม อืมครับ
เรื่อยๆ นะมาเรื่อยๆเมตตา
อืม นะเพราะท่านก็เมตตามากนะครับอาจารย์ครับ ทีนี้มาพูดถึงรูปทรงอุโบสถ พูดถึงรูปทรงอุโบสถที่พระอาจารย์บอกว่าเป็นรูปทรงพิเศษ
เจริญพร เป็นรูปทรงพิเศษ
ตรงนี้พิเศษยังไงอยากให้พระอาจารย์ขยายความสักนิดหนึ่งครับ
พิเศษที่ว่า หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านหางน้ำ
หางน้ำชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหางน้ำ
เรา หางน้ำเราต้องมีน้ำละ
ครับ
คือมันต้องมีน้ำถ้าเราสร้างโบสถ์แบบปกติทั่วไปเนี่ย มันจะไม่มีความเป็นเอกลักษณ์
อื
เป็นเอกลักษณ์ทีนี้เราอยากจะสร้างอุโบสถที่มันอยู่บนเรือ
มครับ อ๋อ
มีน้ำด้วยอยู่บนเรือด้วยไอ้คันว่าเราจะไปทำเรือสุพรรณหงส์
ครับ อืม
มันจะเหมือนกับวัดอื่นๆ
อืมครับ
ขอเปลี่ยนหน้าเรือเป็น นารายณ์ทรงสุบรรณ
โอ้โหครับเหมือนกับในรูปที่พระอาจารย์ได้มีการออกแบบที่เขามีการออกแบบเป็นสามมิติ
ทีนี้
เป็นรูป
นั่นแหละ
นารายณ์ทรงสุบรรณอยู่ที่หัวเรือก็ถือว่าเป็นอุโบสถที่อยู่บนเรืออีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่เจริญพร อยู่บนเรืออีกทีนึง
ครับ
ก็ ตอนนี้เราสร้างมาได้สักประมาณ2ปีกว่าๆ
2 ปีกว่าๆโอ้แต่พระอาจารย์ครับ
2 ปีกว่าๆ
จากที่ผมได้เห็นอุโบสถของพระอาจารย์2 ปีกว่าๆกับตอนแรกที่พระอาจารย์คิดว่าต้องน่าจะประมาณ10 ปีแต่ตอนนี้เนี่ยเกิน
10 ปี
50% แล้วใช่ไหมครับอาจารย์
เกิน 50% แล้ว
ครับคาดว่าปีไหนจะเสร็จฮะ
ตอนนี้ อาตมาพยายามนะพยายาม
<laughs> ให้เร็วที่สุด
ให้เร็วที่สุดจริงๆให้เร็วที่สุดเพราะว่า
ครับ
อยากให้หลวงปู่ได้ตัดหวาย
อืมครับ
อยากให้หลวงปู่ได้ตัดหวายก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่หลวงปู่จะได้ตัดหวาย
ครับ
เพราะตอนที่หลวงปู่ได้สร้างอุโบสถที่วัดห้วยด้วนในปี35 หลวงปู่ได้ตัดหวายแล้ว
อืมครับ อืม
อันนี้ก็เป็นการที่หลวงปู่มาเผยแผ่บารมีอุปถัมภ์ในการสร้างอุโบสถวัดหางน้ำ คือจะมีเจ้าภาพใดมาจองก็แล้วแต่
ครับ
ขอให้ลูกเอกที่ตัดล่วงก็คือหลวงพ่อพัด
หลวงปู่อืม
เราจะต้องรีบด้วยช่วยกันสร้าง
ให้เสร็จไวๆครับ
ให้เสร็จไวๆ นี่ปี64ที่วางแผนไว้64ได้หล่อพระประธาน
ครับ
ได้ยกช่อฟ้า แล้วก็ปี65เราจะต้องรีบขอพระราชทานวิสงครามเพื่อจะได้ให้ตัดไว้ปลายปี66ต้นปี67 ตามแผนที่เราวางไว้
โอ้โห ครับ
ทีนี้มกรา67ก็จะได้ตัดหวายละ
นี่คือแผนที่พระอาจารย์ได้วางเอาไว้เกี่ยวกับการสร้างอุโบสถพระอาจารย์ครับทีนี้เรื่องของการสร้างอุโบสถเนี่ยคาดว่าจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่หลายๆเรื่อง
ได้วางเอาไว้ ใช่
อยากจะให้พระอาจารย์ได้ยกตัวอย่างหรือว่าบอกเล่าความประทับใจความปลื้มปิติใจที่เห็นปฏิปทาหลวงปู่คุณธรรมของท่านหรือแม้แต่คำสอนที่ท่านได้บอกพระอาจารย์หรือพระอาจารย์ได้มีโอกาสสัมผัสนะครับพระอาจารย์ครับ
มีอยู่ครั้งเมื่อตอน ปี63ประมาณกลางพรรษา
ครับ
ช่วงนั้นทำกฐินเป็นกองกองละ 3,000 บาท
ครับ
กองละ 3,000 บาทเนี่ยเราก็จะมีเหรียญให้30เหรียญมีมีดหมอ5นิ้ว1ด้าม
อืม ตอนนั้นเป็นรุ่นที่เป็นเสมาเล็กใช่ไหมฮะ
เหรียญเสมาเล็กใช่ใช่เหรียญกฐินมหาเศรษฐีสร้างอุโบสถวัดหางน้ำ
ครับ อืมครับ อืมครับ
ก็คือว่าในความหมายก็คือว่าอยากจะให้เศรษฐีทุกคนนะหรือว่าคนที่สร้างโบสถ์ทุกคนเป็นเศรษฐี
อืม
มาสร้างอุโบสถวัดหางน้ำคิดวันแรกเลย วันที่22มิถุนายน22มิถุนายนคิดวันแรกลองโพสต์เลย
ครับ
กฐินกองละ
เป็นไงฮะ
3,000 บาทเหรียญ30เหรียญมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์5นิ้ว1ด้าม
ปรากฏว่าเป็นไงฮะ
73กอง
โอ้โหวันนั้นนะครับอาจารย์โอ้โห
วันนั้นได้ 73กอง คิดคุยกับลูกศิษย์ว่าเอ๊ะเราจะทำสัก300กองเนี่ยมันจะพอ
อืม
มันจะหมดไหม
อืมครับ
มันจะหมดไหม วันแรก73กองยอดเริ่มไหล
อืม
มา300กอง500กอง
โอ้โห
ทีนี้ ก็บอกว่าหลวงปู่เนี่ย ถ้าผมจะทำกฐินสัก 2,000 กอง
อืมครับ
ยอดจะเต็มแล้วนะ 2,000 กองหลวงปู่จะว่าไงปล่อยให้ไหลเลยลูก
โอ้
หลวงปู่บอกปล่อยให้ไหลแล้วลูกเลยลูก เราเป็นพระ มีหน้าที่ปิดทางบาปโยม
อืมครับ
อย่าไปปิดทางบุญโยม
อืม
โยมมีศรัทธาโยมมาร่วมบุญกับเรา เปิดไว้เลยลูก
โอ้
ยอดไหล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 กฐิน
อืม
เชื่อไหมโยมว่าวันทอดกฐินนี่สถานที่วัดหางน้ำ35 ไร่35 ไร่
ครับ
ศรัทธาสาธุชนเต็มรอบวัดเลย
โอ้สาธุครับ
ได้ยอดกฐินเป็นอันดับหนึ่งจังหวัดนครสวรรค์
โอ้
สอบถามผู้รู้เขาบอกว่าทุบทำลายทุกสถิติใน
ที่ผ่านมา
ใช่ของวัดใน้จังหวัดนครสวรรค์
โอ สาธุอันนี้ก็เป็นเรียกว่าคุณธรรมของหลวงปู่
คุณธรรมด้วยวาจาสิทธิ์
แล้วก็เป็น วาจาสิทธิ์
วาจาสิทธิ์เลยหลวงปู่เนี่ยวาจาสิทธิ์จะให้พรใครให้อะไรใครหลวงปู่พูด
ครับ
ได้เลย
อืม
ได้เลย
ก็คือหลังจากที่พระอาจารย์คิดว่าเริ่มต้นเนี่ยเอาสัก300ก็พอละ ไปมายอดไหลเป็น500จนกระทั่งพระอาจารย์ตั้งเป้าไว้เลยว่าอ่ะ2,000เนี่ยต้องจบเลย ปรากฏว่าไปปรึกษาหลวงปู่
หลวงปู่บอกปล่อยให้ไหลเลยลูก
ปล่อยให้ไหล
คุยกันในรถตู้
แล้วคำที่หลวงปู่พูดก็คือว่าเรามีหน้าที่เป็นพระมีหน้าที่เปิดทางสวรรค์เปิดทางบุญให้เขา
ใช่
โอ้เนี่ยเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงนะพระอาจารย์
ใช่ คาดไม่ถึงเราไม่คิดอาตมาก็ไม่ได้คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้
อืม
จนวันนั้นหลวงปู่แม้กระทั่งว่าป่วย
ครับ อืมครับ
วันทอดกฐินหลวงปู่มา รถตู้เลี้ยวเข้ามาในนี้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนห้อมล้อมนี่พูดแล้วขนลุก ด้วยบารมีหลวงปู่
อืม ครับ
บางคนมารอตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะ
โอ้โห
ตีสี่ตีห้า
งานเริ่มกี่โมงครับอาจารย์ตอนนั้น
งานเริ่มทอดกฐินบ่ายโมง
บ่ายโมงแต่ว่า
บ่ายโมงเต็มหมด
คนมารอตีสี่ตีห้า
ตีสี่ตีห้าด้วยบารมีหลวงปู่อยากจะเจอหลวงปู่อยากจะพบอยากจะเห็น
อืมครับ
พอหลวงปู่ลงรถเข้าไปในห้อง อาตมากราบ3 ครั้ง รอดแล้วหลวงปู่โบสถ์เรารอดแล้ว โบสถ์เรารอดแล้วหลวงปู่ยังไงก็เสร็จอย่างเงี้ย พากันร้องไห้ ดีใจหลวงปู่แกก็ดีใจปลื้มใจแกเปิดหน้าต่างมานะเห็นโยมมารอแกร้องไห้นะแกดีใจ
ปลื้มใจ ภาพวันนั้นยังอยู่ในความทรงจำพระอาจารย์ไม่มีลืมเลือน
อยู่ในความทรงจำประทับใจตลอด
สิ่งที่เกิดขึ้นครับอาจารย์ครับ
ประทับใจตลอด
จากการที่พระอาจารย์อยู่ที่วัดหนองหลวง ได้มาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาดเพื่อจะได้มาสร้างอุโบสถต่อและพระอาจารย์มาวางศิลาฤกษ์ครั้งแรก
ครั้งแรก
จนกระทั่งภาพแห่งความสำเร็จมันค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็สำเร็จมาล่าสุดเนี่ยพระอาจารย์
ใช่
ตรงนี้พระอาจารย์คิดยังไงบ้างครับ
คือมันดูแต่ละครั้งมันปลื้มใจนะปลื้มใจอยากให้โยมรู้ว่าปัจจัยที่โยมบริจาคมาทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้ไปไหนนะ
ครับ
ไม่ได้ไปไหน เรามีคณะกรรมการวัดบริหารจัดการ ถึงอาตมาจะไม่อยู่ไปช่วยงานหลวงปู่บ้างอะไรบ้าง แต่จะมีคณะกรรมการวัดบริหารจัดการให้อย่างดี
ครับ
งานถึงไว คือปัจจัยของโยมทุกบาททุกสตางค์โยมมั่นใจเลยว่าอยู่ในบัญชีวัดแน่นอน
ครับ ได้ใช้งานพระพุทธศาสนา 100%
ได้ฝังไว้ในพระพุทธศาสนา
ครับผม
ได้ฝังไว้แน่นอนได้ใช้
ครับ พระอาจารย์ครับทีนี้มีข่าวกิจกรรมงานบุญที่กำลังจะเกิดขึ้นหลายๆคนติดตามไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ส่วนตัวของพระอาจารย์ก็ดีหรือว่าช่องทางสื่อประชาสัมพันธ์อื่นๆอยากจะกราบเรียนถามว่างานบุญที่กำลังจะมาถึงเกี่ยวกับอุโบสถหลังเนี้ย เป็นงานบุญอะไรครับอาจารย์ครับ
งานบุญที่จะมาถึงก็คืองานบุญหล่อพระประธานอุโบสถวัดหางน้ำและงานยกช่อฟ้าอุโบสถวัดหางน้ำ
ครับ
ซึ่งเราจะหล่อพระประธานอุโบสถวัดหางน้ำเนี่ยมีหน้าตัก80 นิ้ว เท่าพระชนมายุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
โอ้ครับ
มีนามว่าพระพุทธมณีนพรัตน์ชินราชพิพัฒน์มงคล ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูนิวิตปุญญากรหลวงปู่พัดของเรานะซึ่งชอบ พุทธลักษณะก็คือของพระพุทธชินราช
โอ้ครับ
หลวงปู่ชอบว่าสวยงามซึ่งเดิมทีอาตมาเนี่ยจะทำพระพุทธรูปที่เป็นแนวพุทธศิลป์
ครับ
ทีนี้เราเป็นศิษย์มีหน้าที่ตอบสนองเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์ หลวงปู่อยากได้พระพุทธชินราชอาตมาก็ ทำพิธีหล่อ
ครับ
คือใช้นามว่าพระพุทธมณีนพรัตน์ชินราชพิพัฒน์มงคล
ชื่อนี้ได้มายังไงฮะ
ได้มาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพปริยติเมธีเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
เป็นผู้ตั้งให้ แล้วก็คือให้มีนามพระพุทธชินราชให้มีนามหลวงพ่อพัฒน์
ครับ
ติดไปด้วย
ทั้งพระพุทธชินราชและก็ชื่อของพระเดชคุณหลวงปู่อยู่ในพระประธานองค์เดียวกัน
ใช่
ครับ
ใช่เลยเจริญพรแล้วก็ชื่อเล่น
ครับ
พระประธานเราต้องมีชื่อเล่นที่จะจำง่ายชื่อว่าหลวงพ่อน้ำทิพย์
ครับ โอ้
เพราะว่าเราวัดหางน้ำ
ครับ
เวลาญาติโยมมาขอน้ำมนต์บอกว่าเอาโยมนู่นไปเอาน้ำมนต์ในโบสถ์เลยน้ำมนต์หลวงพ่อน้ำทิพย์นะ
หลวงพ่อน้ำทิพย์ ครับ
เอาไปล้างหน้าเอาไปอาบน้ำนะ
เป็นมงคลเลย
เป็นมงคลน้ำมนต์หลวงพ่อน้ำทิพย์
ครับ ก็จะเป็นชื่อที่จำง่ายๆแล้วก็เป็นชื่อที่เรียกกันของชาวบ้านทั่วไป
ใช่ใช่
ครับทีนี้กิจกรรมงานบุญที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีในช่วงวันที่เท่าไหร่ครับ
ในวันที่1 ถึง 3 พฤษภาคม
ที่จะถึงนี้นะพระอาจารย์
ที่จะถึงนี้
ก็คือ 2564 ครับมีอะไรบ้างครับแต่ละวัน
2564แต่ละวันก็คือวันที่1วันที่2วันที่3สำหรับโยมที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ ซื้อแผ่นทองทองแท่งหรือว่าที่ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่า
ครับ
หล่อพระประธานอุโบสถวัดหางน้ำก็นำมาทอดได้ถวายได้เลย
อืม
วันที่1วันที่2วันที่3มีมหรสพทุกคืน
อืม
มีมหรสพสมโภชทุกคืน แล้วก็วันที่3นี้เราจะประกอบพิธีหล่อพระประธานก่อน
อืมครับ
นะในวันที่3พฤษภาคมปีพุทธศักราช2564เวลา 17:39 น.
ช่วงเย็นนะพระอาจารย์เนาะ
ช่วงเย็นนี่แดดร่มลมตกเนี่ยบรรยากาศประมาณนี้เลย
สบายๆเลยพระอาจารย์
สบายๆโยม
ครับ
สบายๆไม่ร้อน
ครับ
นะประกอบพิธีเททองหล่อพระประธาน
อืม
หล่อพระประธานพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะให้เรียบร้อยเลยที่
อืม ในวันนั้นนะพระอาจารย์เนาะ
ในวันนั้นแล้วก็หลังจากนั้นเวลา 18:09 น.
ครับ
จะประกอบพิธียกช่อฟ้าในช่อที่5และช่อที่6ช่อที่5และช่อที่6ก็คือช่อที่อยู่หน้าบานอุโบสถด้านทิศตะวันออกและด้านทิศตะวันตก
อืมช่อฟ้าพระอาจารย์มีกี่ช่อนะทั้งหมด
นะเป็น ทั้งหมด6ช่อ
6ช่อแต่วันนั้นก็คือจะยก2ก่อน
6 ช่อ ยก2ช่อก่อน
อืมครับ
เราเก็บไว้อีก4ช่อ
ครับ
ที่จะทำพิธียกช่อฟ้าในช่วงปีใหม่หรือว่าสงกรานต์ของปี65อีกทีนึง
ยกด้านไหนบ้างนะด้านหน้า
ด้านหน้าและด้านทิศตะวันออก
ตะวันออกตะวันตก
กับทิศตะวันตก
ครับผม
ที่จะยก
ส่วนรายละเอียดของการร่วมบุญหรือว่าเป็นเจ้าภาพกองบุญเนี่ยครับอาจารย์
รายละเอียดของการร่วมบุญหรือว่าเป็นเจ้าภาพของกองบุญก็จะมีซองผ้าป่าอย่างนี้เลย
ครับ แบบนี้เลยครับอาจารย์ครับ
ซองผ้าป่าแบบนี้เลย1กองเนี่ย1กองเนี่ย ญาติศรัทธาสาธุชนจะได้ทั้งหมด30ซอง30ซองก็คือนำไปบอกพ่อแม่พี่น้องได้ทำบุญร่วมกันนะ
อืม
ถือว่าเราเกิดมาเนี่ยมาเจอกันเนี่ยเราได้ทำบุญร่วมกันมาแล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าอยากจะเจอกันใหม่อยากจะพบกันใหม่ต้องทำบุญร่วมกันใหม่
อืม ชาติต่อไป
ชาติต่อไปมาเขียนชื่อเอาซองไปแจกเลยเนี่ย
ภายในซองมีอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ภายในซองก็จะมีฎีกาเนี่ยนะเราก็จะมีกำหนดการเรียบร้อย
กิจอ๋อ
พร้อมแผ่นทองนี่พร้อมแผ่นทอง
นี่รายละเอียดมีครบหมดเลยนะครับ
มีครบหมดเลยนี่ให้เขียนชื่อใส่แผ่นทองให้เรียบร้อย นะแล้วก็ส่งกลับทางวัด
อ๋อมีรูปขององค์พระพุทธชินราชกับรูปของพระเดชพระคุณหลวงปู่พัดอยู่ในแผ่นทองด้วยเป็นต้นเป็นประธานนะครับ
ครับ พร้อมแผ่นยันลายมือหลวงปู่
เป็นยันที่หลวงปู่เขียนให้
ยัน บางท่านเนี่ยนำไปตัดครึ่ง
เก็บด้านบนไว้
เก็บด้านบนไว้ม้วนทำตะกรุดเลย
ครับผมด้านล่างเอามาหล่อพระ
<laughs> ด้านล่างเอามาหล่อพระบางท่านครับเขาก็ทำนะด้วยศรัทธาเพราะถือว่าได้
โอ้ ครับ
ผ่านพิธีพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้ว
เป็นยันที่หลวงปู่เขียนแล้วก็เซ็นลายเซ็นแล้วก็เอามาลงแผ่นทองอีกทีหนึ่ง
เอามาลงแผ่นทอง
ครับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าภาพนะครับร่วมบุญร่วมมหากุศลครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญนะครับนี่ก็คือเป็นแผ่นทองนะครับที่จะมาหล่อพระในวันนั้นนะด้านบนก็เป็นรูปขององค์พระพุทธชินราชรูปร่วมกับ รูปของพระเดชพระคุณหลวงปู่พัดแล้วก็มียันที่หลวงปู่เขียนให้ด้านล่างเป็นรายละเอียดของชื่อผู้ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพ นะการสร้างอุโบสถการหล่อพระนี่เป็นมหากุศลที่บอกว่าในพระพุทธศาสนาเป็นบุญใหญ่ท่านใดสนใจก็วันที่3
พฤษภาคม
พฤษภาคมที่จะถึงนี้ 2564 นะครับพระอาจารย์ครับ
แล้วก็จะมีเหรียญลุ้นนี่
ตรงไหนฮะ กำลังจะถามว่าในส่วนของที่ระลึกเป็นอะไรบ้างสนใจ
ที่ระลึกนี่เลยท่านใดที่จอง1กองได้รับซองพร้อมแผ่นทอง30แผ่น
ครับ เป็นอะไรครับของที่ระลึก
แล้วก็จะได้มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์100
ครับ
ปี1 ด้าม
โอ้
ได้เหรียญรายการลุ้นอีก30เหรียญ
ครับ
รูปหล่อพระประธานขนาดห้อยคอ
เดี๋ยวให้พระอาจารย์ได้ถือให้ญาติโยมได้รับชมสักนิดหนึ่งครับตรงนี้เป็นมีดหมอก่อนหนึ่งชิ้นแรกนะครับดึงออกมา
ได้ นี่
ครับ
ขนาดเล็กนิด
ครับอันนี้สำหรับพกติดตัวได้พอดีเลยนะครับอาจารย์
พกติดตัวสิเพราะว่าบางคนเอาไปเลี่ยมได้เลยนะ
หลวงพ่อพัด100
นี่
ปีโอ้อันนี้เป็น
ครับ ปีนี้หลวงพ่อพัด อายุ100 ปีพอดีเอาไปเลี่ยมได้เลยนี่คล้องคอเหรียญจะมีเหรียญเนื้อหลัก เราเลี่ยมนี่ได้เลย
ครับแล้วก็ด้านบนก็ทำเหมือนกับหัวเลสเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าเป็นมีด
สวยงาม เหมือนหัวเลดใช่นี่เป็นมีด
อันนี้อีกสักครั้งครับอาจารย์เป็นกองบุญเท่าไหร่นะฮะ
กองละ 3,000 บาท
3,000 บาท
3,000 บาทได้รับมีดหมอได้รับเหรียญได้รับรูปหล่อพระประธาน
เหรียญเป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
เหรียญแบบนี้เลย
ให้อาจารย์ได้โช่ว์ให้ญาติโยมได้ดู
นี เหรียญแบบนี้แต่ไม่ใช่เนื้อเงินนะเดี๋ยว <laughs> เนื้อทองแดงซาตินเห็นชัดไหมเห็นชัดไหม
ครับ ครับอาจารย์ถือสักนิดนึง
ชัดนะ เนื้อทองแดงซาตินนี่นะ
และในชุดนี้เห็นมีลงยามีไหลเนื้อเลยครับอาจารย์
เป็นรายการลุ้นเนื้อ
รายการลุ้นเนื้อด้วย
คือให้โยมทำบุญแค่100 บาทบางคนดวงดีก็ได้ ลงยาบ้างได้เนื้อนวะหน้ากากเงินได้เนื้ออัลปาก้าลงยาสองสี
ครับ
นะบางคน
แล้วแต่บุญใครบุญท่าน
บุญใครบุญท่านบางคนอาจจะได้ทองแดงหมดเลยก็ได้15 เหรียญ
แต่ก็ถือว่าเป็นของที่ระลึกในการร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน
ในการร่วมบุญด้วยกันนะ
ครับ
ให้มองว่าวัตถุมงคลแต่ละชิ้นหลวงปู่บอกว่าวัตถุมงคลแต่ละชิ้นเนี่ยเปรียบเสมือนการสร้างความดี นะ
ครับ
จะเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยศรัทธา
ครับ
อยู่ด้วยศรัทธาแต่วัตถุมงคลที่โยมได้ไปเนี่ยคือโยมมาสร้างความดีโยมมาช่วยกันสร้างวัด
เอาไว้ระลึกถึงบุญและนึกถึงความดี
ใช่นึกถึงความดีโยมเห็นเหรียญอันนี้โยมเห็นมีดชุดนี้ โยมจะนึกได้อ๋อเราไปหล่อพระประธานอุโบสถที่วัดหางน้ำร่วมกับหลวงปู่
อืม อื มครับ
นะพึ่งงานนี้หลวงปู่พัดเป็นต้นเป็นประธาน นะเป็นต้นเป็นประธานเพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลายโยมครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ
อย่ามัวผัดวันประกันพรุ่งรอพรุ่งนี้รอมะรืน
ครับ
เงินทอง นะ มันไม่ตามเราไป
อืม
นะทรัพย์สินเงินทองไม่ได้ตามเราไปมีแต่บุญกุศลที่จะตามเราไปสู่ภพหน้าภูมิหน้า
อืมเป็นเหมือนเพื่อนแท้นะครับอาจารย์
เป็นเหมือนเพื่อนแท้เป็นกัลยาณมิตร
อืม
บุญกับบาปเนี่ยเป็นเหมือนกัลยาณมิตร
ครับ
ทำบุญมากก็ไปเสวยสุขมาก
อืมครับ
ทำบาปมากก็ได้รับทุกข์
ครับ
เพราะฉะนั้นการทำบุญก็เหมือนการกินข้าวนะเหมือนการทานอาหาร
ครับ
ใครทำใครได้ โยมกินข้าวโยมอิ่ม โยมทำบุญโยมได้ โยมอาบน้ำโยมสะอาดโยมทำบุญโยมได้ ถามว่าโยมกินข้าววันละกี่มื้อ
ใช่
อาบน้ำวันละกี่ครั้ง มื้อนึงกินข้าวกี่คำเพราะฉะนั้นบุญเราต้องทำทุกวัน
พระอาจารย์พูดเรื่องของบุญเปรียบเทียบกับการรับประทานอาหารหรือว่าการกินข้าวเนี่ยทำให้นึกได้ว่าโอ้แม้แต่ข้าวเรายังกินทุกวันเลย
เราต้องกินทุกวัน
เรายังเห็นความสำคัญว่าถ้าร่างกายของเราขาดอาหารก็ยังถึงแก่ชีวิตได้นะเพราะฉะนั้นบุญก็ควรจะทำทุกวันถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ได้ ควรต้องทำทุกวันอย่ามัวผัดวันประกันพรุ่งว่าเรายังไม่แก่เรายังไม่ทำ
ครับ
บางคนอาจจะไม่ได้อยู่ถึงแก่ นั่นถือว่าเราประมาทในการดำเนินชีวิตหลวงปู่จะไม่สอนให้เราประมาทนะ
ครับ
หลวงปู่ก็ทำทุกวัน
สังสม
หลวงปู่ไม่ได้สร้างโบสถ์อย่างเดียว หลวงปู่สร้างโรงพยาบาลด้วย
ครับ
ไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในสังขารโรงพยาบาลทุกคนต้องได้ใช้
แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนทั่วไปครับอาจารย์
ใช่หลวงปู่สร้างโรงเรียนให้ความรู้กับเด็กลูกหลาน หลวงปู่สร้างสาธารณกุศล สาธารณสงเคราะห์บริจาคไป
อืม
ใครขออ้าวไปอยู่ดูพินิจ
ครับ
เนี่ยหลวงปู่ไม่ประมาท เพราะเงินทองมันไม่ได้ตามเราไป
ครับ
สมบัติเป็นของนอกกายเวลาเราตายมันก็ไม่ตาม
ไม่ตามนะครับอาจารย์มีแต่บุญและบาปเท่านั้นเหมือนที่อาจารย์บอก
ไม่ตาม มีแต่บุญและบาป
ครับผมพระอาจารย์ครับเมื่อสักครู่สังเกตเห็นองค์พระพุทธชินราชที่อยู่ในกรอบกระจกเนี่ย
ใช่ ในกรอบกระจกอันนี้สำหรับโยมที่ทำบุญเป็นทองแท่ง
ครับ เป็นทองแท่ง
เป็นทองแท่งที่หล่อพระประธาน
อ๋อพระประธานองค์นี้ก็คือมีทั้งโลหะหลายๆชนิดรวมกันใช่ไหมครับหรือว่าอ๋อ
ใช่ใช่มีโลหะบางคนจะบริจาคทองคำก็เราก็รับ
ครับ
ทองคำนี้จะไว้ยอดสุด
อ๋อหล่อแยกกันแต่ว่ามาประกอบกันทีหลัง
ไว้ยอด เย ทองคำนี่รับเม็ดเงินเราก็รับ
ครับ
พานเก่าพานโบราณเราก็รับ
ครับ
ทีนี้โยมที่เป็นเจ้าภาพทองแท่งเนี่ย 3,000 บาทก็จะได้แบบนี้เลย จะได้แบบนี้เลยเป็นทองเจ้าภาพทองแท่งวันงานมาเขียนชื่อใส่ทองแท่ง
โอ้เอาไว้ ครับเอาไปบูชาที่บ้าน
เอาไปบูชาที่บ้าน 3,000 บาทได้รับเลยนี่เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีเอาเหล็กดูดนี่ดูดติดเลยนะ
อ๋อเนี่ยนะครับ
นี่เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีทำสีบอลทอง
อ๋อ
มีสร้อยสังวานด้วยเนี่ยมีสร้อยสังวาน
ตามพุทธลักษณะขององค์พระพุทธชินราชเลย
ใช่ใช่
ครับ
3,000 บาทและถ้า 5,000 ก็จะได้ขนาด5 นิ้ว
ครับสุดท้ายนี้พระอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่รับชมหรือว่า พุทธศาสนิกชนที่กำลังติดตามอยู่ครับตอนนี้ครับอาจารย์
ก็ขอเชิญชาวพุทธทุกท่านนะโยมนะ คิดซะว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของเราที่เราจะได้หล่อพระประธาน ประจำอุโบสถ แล้วก็หน้าตัก 80 นิ้วอุโบสถไม่ได้สร้างกันบ่อยๆณปัจจุบันนี้การสร้างวัดก็ไม่ได้มีการสร้างเพิ่มบ่อยๆและอุโบสถไม่ได้สร้างกันบ่อยๆหนึ่งวัดก็จะมีเพียงหนึ่งหลังเท่านั้น
อืม ครับ
นะมาหล่อพระประธานอุโบสถของเรา ฝากฝังทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนา และพระประธานของเราโยมมีอานิสงส์ได้บุญทั้งกลางวัน ได้บุญทั้งกลางคืน
อืม
ได้บุญทั้งตอนที่เราหลับได้บุญทั้งตอนที่เราตื่น
โอ้
เพราะใครมากราบไหว้พระที่เราได้ทำได้สร้างไว้เราย่อมได้อานิสงส์ผลบุญอันนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาพระสงฆ์ทำสังฆกรรมจะเป็นการอุปสมบทกุลบุตรในพระพุทธศาสนาก็ดี
อืมครับ
จะเป็นการลงสังฆกรรมฟังโอวาทปาติโมกข์ก็ดี
ครับ
จะเป็นการลงสังฆกรรมทำกิจกรรมของสงฆ์ต่างๆก็ดีเราได้บุญได้กุศลทั้งนั้น
อืม
แล้วอย่าลืมบอกลูกบอกหลานว่าครั้งหนึ่งพ่อแม่ได้ทำไว้หล่อพระประธานอุโบสถหลังนี้เวลาลูกหลานพ่อแม่ขี่รถผ่านไปให้มาไหว้พระที่พ่อแม่ได้สร้าง
โอ้
ที่ปู่ย่าตายายได้สร้าง
ครับ
นี่จะเป็นพระประจำตระกูลของเราองค์ใหญ่ที่สุด
สาธุ ครับในวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์พระมหานพพลโกวิโทนะครับเจ้าอาวาสวัดหางน้ำอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ที่เมตตามาสนทนาธรรมในรายการแล้วก็บอกเล่าถึงการสร้างอุโบสถที่กำลังจะเกิดขึ้นกราบนมัสการด้วยความเคารพครับอาจารย์ครับ
เจริญพร
คุณผู้ชมครับการฝากฝังทรัพย์ที่หามาได้ด้วยความยากลำบากเอาไว้ในพระพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นเสบียงติดตามข้ามภพข้ามชาติเป็นอริยทรัพย์ที่จะอยู่กับเราและเป็นเครื่องมือที่จะทำให้เราได้เดินทางในสังสารวัฏได้อย่างปลอดภัยนะครับการสถาปนาอุโบสถนั้นก็เปรียบเสมือนการสร้างแหล่งกำเนิดของพุทธบุตรผู้เป็นหน่อเนื้อของพระพุทธศาสนาเรามาร่วมกันสร้างมหากุศลและโบสถ์หลังนี้จะอยู่ไปเป็นสถานที่สำคัญให้กับชาวพุทธได้มาใช้ให้พุทธบริษัท4ได้มาแสวงบุญสั่งสมบุญกันอีกยาวนานก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ด้วยกันครับสำหรับรายการของเราช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นต้องรอติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
คำพระท่านให้ปล่อยวางไว้ทำใจอย่าให้มัวมอง